สวัสดีครับทุกคนนะครับ นะโมโพธิสัตโตอคันติมายะอิติภควานะครับ ก็สวัสดีครับวันนี้พบกับ น้าแฟรงค์ชวนคุยเหมือนเดิมนะครับวันนี้ เจอกันในวันอาทิตย์ที่ 5 มิถุนายน 2565 นะครับ ครับ คุยกับน้าแฟรงค์นะครับคุยกันวันอาทิตย์ไม่คิดมากสบายๆนะครับสไตล์น้าแฟรงค์นะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับเอา เหตุการณ์ปัจจุบันมาอัปเดตกันเน้นเรื่องการท่องเที่ยวเรื่องสุขภาพนะครับก็สัพเพเหระนะครับตอนนี้น้าแฟรงค์อยู่ที่สวนรถไฟนะครับหรือว่าสวนวัชระ เบญจทัศน์นะครับสวนลูกนะครับด้านบนก็เป็นสวนสิริกิติ์เขาเรียกสวนแม่นี่สวนลูกนะครับก็ เป็นที่พักผ่อนหย่อนใจของชาวกรุงเทพมหานคร นะครับหรือใครมาท่องเที่ยวก็ไม่ไกลนะครับ ก็จะอยู่ใกล้กับทาง จตุจักรนะครับ หมอชิดนะครับก็เป็นที่พักผ่อนหย่อนใจของ ทั้งครอบครัวนะครับของบุคคลทั่วไปบางคนก็มาถ่าย รับปริญญานะครับก็ แต่งลูกแต่งงานมั่งก็แนะนำที่นี่ก็สวยงามนะครับก็ว่างๆก็มาออกกำลังกายนะครับดูแลสุขภาพ แฟนก็ชอบมาที่นี่นะครับเช้านี้ก็ ขี่เจ้าคุณทองเหลืองนะครับ GPX Legend 200 ก็พอได้ขี่นะครับน้ำมันก็2 ลิตร 100 <laughs> ก็ขับมาถึงสวนรถไฟเลยนะครับแล้วก็เดินตลาดนิดหน่อยพ่อค้าแม่ค้าก็ใจดีจะกินข้าวต้มกินอาหารเพื่อสุขภาพนะครับ2อย่างก็25 บาทจานหนึ่งหรือว่าอย่างเดียวก็20 บาท เต้าหู้ยี้ก้อนละ5 บาทนะครับข้าวต้มก็ชามละ5 บาท ก็หมดไปไม่ถึง100นะครับก็อิ่มท้องก็มาเดินย่อยออกกำลังกายนะครับเพราะฉะนั้นหลักของการดูแลสุขภาพไม่ยากครับเราต้องเข้าใจตนเองครับสุขกายสุขใจที่น้าแฟรงค์บอก กายและใจต้อง balance เราเครียดต้องหาสาเหตุจากการเครียดนะครับหรือหลักพุทธศาสนานะครับต้อง อริยสัจสี่นะครับที่บอกนะครับเราก็ต้อง เกิดแก่เจ็บตายนะครับแล้วก็ หาทางพ้นทุกข์นะครับ ทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคนะครับเรามีทุกข์อยู่ตรงไหนแล้วก็แก้หาสาเหตุนะครับดับทุกข์แล้วก็วิธีทางมรรคมีองค์8นะครับก็เชื่อว่าหลายคนคงจะเข้าใจนะครับสำคัญคือตัวเราต้องทำตัวเราให้ balance นะครับทานอาหารก็เพื่อสุขภาพร่างกายเรา ถ้าเราสังเกตจะรู้นะครับอาหารเข้าตอนไหนน้ำย่อยจะเข้าตอนไหนตอนนี้พยายามกินข้าวให้ตรงเวลาแฟรงก์ก็พยายามจะลดมื้อเย็นแล้วนะครับแล้วก็ต้องเช้าตื่นมาก็นั่งสมาธิบ้างนะครับใส่บาตรทุกวันทำบุญทุกวันนะครับสวดมนต์ทุกวันออกกำลังกายทุกวันสูตรยา3 เม็ดแฟรงก์ก็ทำมาเป็น10 ปีแล้วก็จะทำให้ เรามีความเข้มแข็งมีขันติ บารมีในการสร้างบุญสร้างทานของนี้ไม่ ทำให้รู้นะครับ อันนี้เป็นเหตุผลส่วนตัวของน้าแฟรงค์ที่ทำแล้วมีสุขภาพดีก็อยากจะแนะนำคนเราอยู่ไม่ถึง100แล้วครับน้าแฟรงค์ก็57 58แล้วนะครับตอนนี้ก็ยังวิ่งเหินได้เพื่อนส่งไลน์บอกเฮ้ย พักผ่อนบ้างเนอะว่าเนี่ย <laughs> เพื่อนรักอยู่ที่ทางโคราชราชมาบอก คือก็บอกเพื่อนว่าตราบใดที่เรายังมี สุขภาพร่างกายแข็งแรงก็เดินวิ่งออกกำลังกายตามกำลังดีกว่าตอนที่เราจะ แก่เฒ่าหรือว่าไม่สามารถไปไหนได้แล้วตอนนี้มีกำลังก็ขอให้ ทุกคนได้ใช้เวลาให้เป็นประโยชน์นะครับขอให้มีความสุขนะครับทุกคนครับวันนี้น้าแฟรงค์ต้องวิ่งให้ได้ 19,000 แล้วก็ค่อยไปพักผ่อนครับสวัสดีครับ